มากเลย
เขาจำไม่ได้
จงรัก จงหลง จงกด subscribe
สวัสดีครับผมเกาหลีปลอมครับผมแล้ววันนี้นะครับผมจะมาปลอมตัวสะกดรอยตามแฟนคือวันนี้อาจุม่าเขาบอกว่าจะออกไปข้างนอกใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้ว่าไปไหนไงแต่ผมคิดว่ามันต้องไปช้อปปิ้งไปเดินเล่นหรือนัดเจอเพื่อนแน่ๆเลยผมก็เลยจะลองปลอมตัวให้จุมม่านับเดินไปแถวๆจุมม่าเว้ยดูว่าเขาจะรู้ไหมและถ้าเกิดเขาหยิบของอะไรนะแม้แต่ชิ้นเดียวผมจะแอบซื้อให้และสุดท้ายผมจะเอาของไปให้เขาครับแต่จะดูว่าเขาจะรู้ไหมตอนนี้คือผมปลอมตัวนะคุณดูออกไหมว่านี่คือใครอะดูออกไหมอะดูไม่ออกหรอกใช่ไหมนี่ผมจะแอบติดกล้องไปด้วยแต่ผมปลอมตัวเนียนไหมนี่คือถึงแม้ผมเปิดมาเขาก็จะจำผมไม่ได้ครับเพราะว่าผมใส่หนวดไว้อย่างงี้เขาจำผมไม่ได้หรอกว่าผมเป็นใครใช่ไหมแล้ววันเนี้ยประเด็นคือรถตู้ของเราเสียอยู่เพราะฉะนั้นอาจุมาน่าจะต้องเรียกแท็กซี่ไปผมจะดักตรงนี้ครับถ้าเห็นแท็กซี่มารับเมื่อไหร่ผมจะรีบตามไปเห็นไหมเราจะดักรอตรงนี้จุมาไม่รู้ตัวหรอกและนี้ก็คือกระเป๋าเป้ของผมครับจะเนียนมากเห็นไหมถ้ามองไกลๆอาจจะไม่สังเกตนะครับเพราะมันดำสีดำไปตามกันหมดเลยผมจะติด GoPro ตรงนี้ไว้เพื่อดูบางทีผมอาจจะไม่สามารถถ่ายจากข้างหน้าได้เดี๋ยวจะมาจับได้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีอุปกรณ์แบบนี้
เธอต้องพูดว่า backpack
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชมใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปทำทีมงานมาเขาบอกว่าชุดเขียวนะเราเคยใส่กันแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจุมมาจะจับได้ก็เลยเปลี่ยนชุดแล้วกันให้มันดูแบบว่าเนียนๆไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะจับได้อันนี้อันนี้เนียนกว่าไหมอันนี้เนียนกว่าดูแบบเป็นคนปกติหรือเปล่าคนปกติไหมโอ้แท็กซี่มาแล้วเตรียมพร้อมปฏิบัติการนะเดี๋ยวดูก่อนใช่ของอาจุมาไหมถ้าไม่ใช่ตามผิดคนนะทุกคนตอนนี้ไม่มีใครจำผมได้ใช่ไหมครับไม่มีใครจำผมได้หรอกนะตอนนี้ผมคือเศรษฐีดูไบจุมากำลังไปจุมากำลังขึ้นรถไปแล้วครับขึ้นรถไปแล้วโอเค ผมปฏิบัติการ ก่อการรัก ลุย ตาม เห็นกระเป๋า โอ้โอ้โอ้ โอ้ไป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 ตามไปเร็ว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  โอ้ เก่งมาก นี่ ผมเรียกการเตรียมอ๋อมอไซค์ตามไปเรียบร้อยครับผม ไปแล้วไปแล้ว เขาขับเร็วมาก ขนาดแรกชมพูขนาด ตามไปตามไป สวัสดีครับ ไอ้พวก พวกปิวพวกปิว พวกผมปิวพี่พวกผมปิว อย่าเหยียบอย่าเหยียบหยุดก่อนขอหยุดโอ้โห โอเคครับ อ่ะฝากด้วยครับไปละ ผมมาอยู่ไหนไม่รู้นะคนผมทำเป็นโทรก่อน
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลมึงอยู่ไหน
กำลังตอนนี้อยู่ชั้นสามกำลังเดินไป เอช แอนด์ เอ็ม
แกออกไปนอกบ้านนานปะเนี่ย
อ่าไม่นานมากอะ
กลับดึกปะเนี่ย
ไม่นึก ถ้ารถไม่ติด
อืม โอเค
โอเคครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมรู้แล้วนะครับว่าอาจุมาอยู่ที่ไหนเราจะไปแอบซอดแนมกันไป ตอนนี้ผมก็เอากระเป๋าเป้ไปเก็บก่อนนะเพราะว่า ข้างหลังเป้มันเป็นโกโปรใหญ่ใช่ไหมกลัวมันจะจับได้ก็เลยเอากระเป๋าไปแอบไว้ก่อน แต่ชุดนี้ก็โอเคเนียนไหมเนียนอยู่เนาะ เนียนมากไม่มีใครสังเกตเลยว่ามันคือนวดปลอมอะทุกคน เอช แอนด์ เอ็ม อยู่ไหนอะ หาไม่เจอ อ่ะพี่ครับ เอช แอนด์ เอ็ม อยู่ตรงไหนครับ อ๋อใช่หนึ่งโอเคได้ขอบคุณครับ จะมาอยู่ไหน เดี๋ยวผมจะเก็บกล้องนี้ก่อนนะครับ เผื่อว่าตอนนี้ยังไม่รู้จะมาอยู่ตรงไหนเผื่อถ้าเกิดเดินเจอแล้วมันเห็นกล้องนี้คนถือมันจะสังเกตเกินไป เราจะซ่อนกล้องนี้ก่อน เริ่ม เริ่มตั้งอยู่แล้ว ตั้งอยู่แล้วเห็นไหม นั่งแล้ว
ไอ้เตี้ยนั่นน่ะอ้าปากจะขบหัวใครอย่าหลบหลังชาวบ้านนะออกมาแล้วถึงคิวเจ็บแล้วมาแล้วมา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 
คือแล้วทุกคนเมื่อกี้ใกล้มาก ทุกคนเอาจริงเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันเห็นผมไหมอะ แต่ใกล้มากมันบังเอิญเดินออกมาพอดีอะ ตกใจเลยตกใจมาก เป็นไงเห็นยัง มันอยู่นาน โอเคมันหยิบตัวหนึ่งแล้วครับ มันหยิบหนึ่งอย่างแล้ว ทำเป็นเลือกของก่อน ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมคิดถูกคิดผิด ที่แต่งตัวแบบหนีหมาไว้หนวดอ่ะคนเขา สนใจผมเป็นพิเศษก็เดิมทำเป็นนับเลขก่อนให้มันดูเนียนๆ กางเกงยีนตัวนั้นขาสั้นนะกระโปรงอันแรกนะทางขวาสุดโอเคผมจำได้แล้ว สองตัวนี้ใช่ไหมให้จุมม่าหยิบไป อืม น่าจะตัวนี้ใช่ไหม เออไซส์ S นะ ตัวนี้เลยเขาหยิบเมื่อกี้เขาแกะอยู่ ต้องตัวนี้เลยเอาไปเลย อ๋อไปใจเองก็ได้ ตรงนี้ อ๋อให้เอาให้แขวนเอาก่อนนะ วางตรงจุดอินฟราเรด เออใช่ไหมราคานี้ไหม โอเคเจ็ดร้อยเก้าเก้า next ครับ เออเอาถุง เอาไซส์ S ครับ ฮัลโหลจุมา
โอเค อ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อกำลังไปสยามดี
อยากเรียนไปทำอะไร
ทำไม ไม่รู้เหมือนกันเดินไปแบบงง
แล้วแกออกมาคนเดียวแกก็ต้องบอกฉันทุกอย่างว่าแกไปไหนปะ ฉันยังบอกแกทุกครั้งเลย
ๆโอเค
ไปไหนนะสยามดิสเหรอ
อ้อไม่ไม่รู้ทำอะไรอ่ะยังไม่เจอตัวถูกใจเลย
อืมโอเคโอเค
โอเคครับ
อืม อ๋อเจอแล้ว นี่นู่น เห็นไหม มันจะหันมา มันจะหันมา ทางนั้นใช้ทางไปสยามดิสเหรอ มันจะไม่ใช่ไปทางสยามดิสนะจ๊ะ ที่รัก สวยแล้วมันจะเข้าชาแนลผมว่ามันต้องซื้อแน่เลยแต่ว่าในชาแนลน่าจะถ่ายไม่ได้ เราต้องเอากล้องออกจากตัวแล้วก็ต้องเอานวดออกด้วย เดี๋ยวซื้อก่อนแล้วกัน โอเค ได้ชาแนลมาแล้วครับแต่ผมฝากเขาไปก่อนนะครับเพราะว่ามันถุงใหญ่ไป มันเล่นเอา มันไปไหนแล้ว ไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้ว กำลังจะเข้าสยามเซ็น โอ้มันเดินกลับมันเดินกลับ เขาเดินกลับมาครับ แล้วไอ้หนวดจีนนี่จะเข้าปากทำไมเยอะแยะ รำคาญไอ้หนวดจิ้มเลยเหลือเกิน ไปแล้ว มันไปนู่นแล้ว ข้างบนข้างบน มันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ มันไปไหนไม่รู้ทุกคนตอนนี้หลงแล้ว ข้างล่างหรือข้างบน โอ้เจอแล้วเจอแล้วเอแลนเอแลน ผมเดินแอบแอบก่อน ทำเป็นเดินโซนผู้ชายดีกว่า เศรษฐีดูไบไหมครับ ผมเป็นเศรษฐีดูไบครับ แย่แล้วไปนู่นนู่น นี่ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับอุ้ย
เดี๋ยวจำผมได้ไหม
จำไม่ได้เลย
โอ้ไม่ก่อนไม่ได้ก่อนไม่ได้ก่อน
<laughs>
ผมฝากพี่จับตาดูนะครับ
ครับ
ถ้าจุมาจับชุดอันไหนแล้วเดี๋ยวมาบอกผมนะผมต้องซื้อตัวที่เขาจับแต่ผมไม่ให้เขารู้ผมแอบตามมา
ได้ครับได้ครับ
อันนี้จับไม่ได้ใช่ไหมเนียนไหม
เนียนมากเนียนมาก
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะแอบแถวนี้ครับ <laughs>
Left, let's go, I'm unstoppable. I got money flowing in, in case you didn't know. They used to doubt me, now I got them like, wow. Making boss moves, I've been on a roll.
โอ้ ยังไม่ไปเหรอ ไปยังครับโอ้ โอ้ไปอยู่นู่น อ๋อยังอยู่หน้านะ เห็นไหมเห็นหัวไหม ปฏิบัติการเริ่ม ผมดูเหมือนโจรไหมพี่
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะ
เกือบเหมือน
อ๋อคือเหมือน ไปดูกัน
I don't have a limit. I don't have a limit.
ตัวไหนวะ ตัวไหน เมื่อกี้มันมีแป๊บๆแถวนี้ อันนี้แน่ๆ ผมว่าใช่นะ อันนี้ใช่ไหมครับพี่ ผม ผมมองไม่ทันไม่เขาหยิบตัวไหนอ่ะ
มาหยิบตัวนี้
อ๋อเขาหยิบอันนี้ อ่าเสื้อครอบใช่ไหม โอเคครับอันนี้ครับ ไป จะไม่เหมือนโจรใช่ไหม
ไม่เหมือนเกือบเกือบเหมือนเกือบเหมือน
แค่เกือบแค่เกือบ เมื่อกี้ไปพารากอนมา เกือบโดนแล้วก็พอจับเลย
จริงเหรอ
เขาจ้องตลอดเลย ใช่ ตอนนี้จุม่ารายงานว่ากำลังจะไปเดินที่สยามโซลเออเจอแล้ว มันบอกว่ากำลังจะไปสยามโซนร้อนไปช้อปปิ้งอ่ะ นี่ขนาดมันไปดูมาหลายอันนะทุกคนแต่มันยังไม่ซื้อสักชิ้นเลย คือมันเป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดเงินมากคือชอบ แต่ก็ไม่อยากเสียตังค์กับสิ่งเหล่านั้นนะ ผมก็เลยต้องจัดการซื้อให้ ซื้อขนมเหรอ แลกก่อนแลกก่อน ไปยัง จ่ายตังค์อยู่ โอ้ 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 กล้องพังแล้ว จ่ายตังค์อยู่นะทุกคน จะเป็นลมแล้ว ร้อนมาก อ่า เห็นแล้วไม่อยากไปเลยมันร้อนผมร้อนแทน แล้วดูชุดผม ร้อนขนาดนี้ ใจร้าย โอ้ ผมจะตายแล้วยังไม่กินข้าวเลย โอ๊ยมีคนขอทานด้วย ผมต้องเนียนๆตรงนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวเขารู้ตัว ตรงนี้แล้วกันถ้าเป็นชมดอกไม้ โอ้ดอกไม้อะไรนี่สวยจังเลยสีชมพูด้วยสีม่วงก็มี ไม่ถ่ายแล้วไม่ไปเรียบร้อย ไม่มีใครจำผมได้หรอจำแต่จุม่าได้นะ แล้วไม่คนถ่ายผมเลย ทุกคน อืมมาชมโฆษณาฟรีไปก่อนครับ
Oppa and Ajumma มี
โอปป้า and อาจุม่ามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ เข้าไปทางไหนวะนะโอ้ จับหมอจับหมอ ฮัลโหลครับสวัสดีครับใจไม่ครับผมติดหนี้เยอะมากเลยต้นนี้ เราจะทำเป็นเดินสวนโอเคไหม จะจะดูว่าเขาจะจำผมได้ไหม เขาจำไม่ได้หรือเขาไม่เห็น เดินสวนอีกทีหนึ่ง เขาจำไม่ได้ สุดยอดทีมผมนี่แนบเนียนมาก อิตาเบอร์ เขาหยิบอันนี้ใช่ไหมผมเห็น ผมเห็นเขาหยิบอันนี้ไป กับเสื้อตัวนี้ ใช่ไหม ใช่เลย เอาอันนี้ครับ ห้าร้อยห้าสิบ โอ้โหคือ โดนจับได้แล้วใกล้มาก แล้วผม ใช่แหละครับนั่นอาจุม่าเองครับ เขารู้ได้ไงว่าเป็นผม เมื่อกี้บอกว่าทัชชี่ใช่ไหม เขารู้ได้ไงอ่ะ เขาไม่สนใจอะไรเลย สรุปมาช้อปปิ้งแต่ได้กินแค่ ชีสเสียบไม้ย่างอันเดียว โอเคครับทุกคน ตอนนี้คือจุมม่าน่าจะเดินไปชั้น จี นะครับ เมื่อกี้ผมเห็น แต่ว่าเขาอยู่พารากอน เดี๋ยวผมจะไปเอาของที่ผมฝากไว้ที่ร้านก่อนนะที่ Chanel แล้วก็จะแต่ผมจะลองทำเป็นเดินสวนสักครั้งสองครั้ง แล้วก็จะเอาของนี้อยู่ดีไปยื่นให้เลยให้เขาตกใจว่ามันคืออะไร แล้วดูว่าเขาจะจำแฟนตัวเองได้ไหม โอเคครับทุกคน คือตอนเนี้ยผมอะไลน์ไปบอกอาจุม่านะว่าฝากดูกระเป๋าเดินทางหน่อย เพราะว่ากระเป๋าเดินทางเรามันมันเริ่มจะพังแล้ว มันออกไปหลายประเทศมาก ผมเลยให้เขาแวะมานะครับ แต่ก็ไม่รู้เขาจะมาเมื่อไหร่ครับ ร้านอยู่ตรงนั้นครับ ร้านกระเป๋าเดินทาง อ๋อเจอแล้วมาจริงผมบอกให้ฝากดู มัน มันเดินดูให้จริงๆด้วย เขาว่าไม่เคยได้ของที่ฝากดูขับบ้านสักอัน โอเค เราจะใช้แค่โกโปรนะครับ เพื่อความเนียน ไป เราจะเริ่มเดิน
แกไม่รอดแน่
หานไปก่อน อะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะความเนียนเมื่อกี้มันมันรู้ตัวผมเลยทำเป็นเนียนเดินไปก่อน เอาเลยแล้วกันลุกเลย ลุกเลย ลุกเลย ก็เลยจะลองปลอมตัว และถ้าเกิดเขาหยิบของอะไรนะ แม้แต่ชิ้นเดียว ผมจะแอบซื้อให้ อะไร อะไร ทำไม
แกคิดว่าแกเนียนหรือไง
เนียนมาก ทำไมอ่ะ
ฉันว่าเลยสงสัยแกโดนฉันบ่อยมาก
สงสัยอะไร ทำไม
ไม่งั้นฉันก็เลยฉันก็เลยรู้สึกมีคนโดนตามฉันก็เลยมองมีแต่ฉันตามฉันตลอดเลยฉันก็มองว่าใครแต่ฉันกลัวมากเลย ตอนคนอยู่ใกล้ๆเมื่อกี้ทัดนี่หว่า
ใช่ ผมเดินสวนคุณตอนที่ร้าน เสื้อผ้าคุณก็สวนคุณก็ไม่รู้ใช่
จริงเหรอ
ที่เสื้อผ้าส่วนร้อนที่คุณหยิบหมวกกับชุดสายเดี่ยวอะ ผมเดินผ่านคุณคุณก็เดินผ่านผมก็ยังไม่สนใจเลย
ฉันจำเสื้อตัวนี้ได้
ตอนแรกผมจะใส่ชุดแกร็บมา แต่ว่าผมจำได้ว่าเราเคยใส่ออกคลิปไปแล้ว
เอาจำชุดนี้ได้
ทำไมอะ
ชุดทีมงาน
อะไร
แกจะไม่ให้ฉันขำแกได้ไงวะแกตลกมากเลยอะทุกคน ทุกคนมีคนเดินตามสภาพเนี่ยคิดว่าใคร ใครก็ใครก็รู้ว่าเป็นอาชีพ
อ้าวเมื่อกี้รู้ไหม เดินผ่านอะ เอฟ ซี ที่ขอถ่ายรูปคุณอะ
เออ
ผมก็เดินผ่านเขาเขาไม่จำไม่ได้เลย
จริงเหรอ
มีคนนึงเขาถามว่าทำไมคุณมาคนเดียวอะเหงาเหรอ
เฮ้ย
ถามว่าเหงาเหรอ
แกได้ยินได้ไงอ่ะ
ก็ผมจะถ่ายตลอดเลยไม่รู้กล้องนี้เห็นไหม
อาชีพแล้ว แล้วรปภไม่จับแกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ก็ต้องต้องไปซื้อเสื้ออะไรรปภจ้องแต่หน้า
ตอนแรกฉันคุณคุณนั่นเป็นแกว่าแต่ฉันยังไม่มั่นใจแล้วฉันก็เลยเห็นรองเท้าแล้วก็ท่าเดินของแกนะชี่
คุณจำรองเท้าได้ด้วยเหรอ
ฉันจำรองเท้าแกได้ฉันไปซื้อกับแก
นี่คุณเมื่อก่อนเมื่อกี้ของที่คุณหยิบทั้งหมดเนี่ย ฮะอะไร อันเนี้ยไม่ไม่เท่าไหร่นะ
อาชีพไม่เนียนอ่ะทุกคน นี่พยายามมากหนวดเขานี่คืออะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คุณน่ะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย คือตอนมาเที่ยวช้อปปิ้งคุณชอบไปดูแล้วคุณไม่ซื้อทำไมอ่ะ คุณตังก็เยอะ รวยแล้วก็ซื้อหน่อยมันได้ใช้เนี่ยแต่อะไรมันเซ็กซี่ไป ไม่เซ็กซี่ไปหรอก แต่แล้วแต่คุณนะคุณกล้าผมก็ให้
ไอ้อาชีพ สภาพมันแบบ
ผมถอดเลยได้ไหมผมไม่ไหวแล้ว แล้วรู้ไหมผมขับรถตามแท็กซี่คุณน่ะ
เฮ้ย
ผมขี่มอไซค์มานะวิวินมอเตอร์ไซค์ผมขับแทบไม่ทันจนหมวกผมปลิวหล่นเนี่ยคือโดนรถเหยียบ
เฮ้ย
ตอนแรกมาขาวจั๊วเลยตอนรถเหยียบอ่ะ อย่าเหยียบอย่าเหยียบหยุดก่อนขอหยุดโอ้โห เจ็บหูมากรู้ไหมเจ็บหูมากมาก
ใช่
แดงไหมแดงไหม
ว่ายังต้องเป็นแกแน่ๆเลย
เจ็บมากเลยอ่ะอันนี้เจ็บมาก
อุ้ยมันมันแดงขนาดนั้นน่ะ
ใช่ใช่ผมเจ็บมาก
วิวี่ วิ วิ วิวิเดี๋ยวดูก่อน วิแดงมาก เหมือนช้ำเลยพี่
ใช่ใช่น่าจะปวดมากเลยตอนนี้ปวดหูไปหมดเลย แล้วก็ร้อนมากด้วย
เฮ้ยทำไมทำงั้นน่ะ แม่แกต้องลงทุนขนาดนี้อ่ะ
ไม่ไหวแล้วอึดอัดมาก
อุ้ยทุ่มเทมากเลยอ่ะ
ดู ตรงนี้ไม่ระบายอากาศเลยเปียกหมดเลย
โอ้ยพี่
อ่ะคุณซื้ออะไรมาอีก
โอ้ยจมูกแกเป็นไรอ่ะ
ไม่แหละ
ทำไมมันเป็นช้ำอ่ะมันช้ำอ่ะ
ใช่เหรอ
เออจมูกช้ำ
เอาแว่นแว่น
โอ้
อ่ะคุณแกะอืม ไปดูแต่ไม่ซื้อ
เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
อืมคุณเข้าไปทำไมล่ะ
เข้าไปดู ดูเฉย
อืม คุณเข้าไปอ่ะผมไปถามพนักงานว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาดูสินค้าอันไหนผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว่าผมเขาไม่ได้ถ่ายข้างในเขาไม่ให้ถ่าย
ๆจริงเหรอ
บอกแค่ว่าราคาสองแสนหกหมื่นบาท
ฮะ
บอกเลยทุกคนว่าผมช็อกจริงๆนะตอนเขาเข้าร้านชาแนลผมไม่คิดว่าเขาจะเข้าชาแนลวันนี้
เฮ้ย
อะไรอืม
เฮ้ย
ชอบไหมใช่อันนี้ไหมที่คุณดูอ่ะอันนี้เลยเหรออืมสวยมาก
ใช่แต่เขายังไม่อยากซื้อ
ไม่เป็นไรผมซื้อให้ใส่เลยเข้ากับชุดมากเลย
ไม่น่ารักอ่ะ
โอ้แต่วันนี้ผมเนียนมากเลยนะตอนผมซื้อร้านนี้ให้คุณอ่ะ
เออ
เขาคิดว่าผมเป็นคนดูไบจริงๆด้วย
จริงเหรอ
ผมบอกว่าอันนี้ตัวไรครับเขามาสอนผมใช้เครื่องอัตโนมัติ
นี่มันพังหรือเปล่า
ไหนไม่พัง
เนี่ยหรือเพราะอันนี้ยังไม่ได้เกะ
นี่ผมใช้ให้ อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่คุณต้องแกะก่อนของใหม่ไงเกี่ยวไหมอ่ะใช่ไหมได้ไหมอืมสวยมาก
จริงเหรอขอบคุณครับ
อืมอันอื่นมีอันอื่นด้วยคุณจะไม่แกะอย่างอื่นแล้วเหรอ
เฮ้ยร้านแกเอาอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่อันนี้ไหมอ่ะคือ
นี่ แกตามฉันทุกร้านเลยเหรอ
ผมมามองแล้วผมจำไม่ได้อ่ะแต่ผมเห็นอ่ะใช่นี้ไหมอ่าเสื้อครอปใช่ไหมโอเคครับอันนี้ครับใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แกเห็นได้ไงวะ
อ๋อจริงๆไม่ไม่เห็นผมซื้ออีกตัวหนึ่งเป็นตัวไม้พรมสีดำ
เออ
แต่พี่ที่ร้านบอกว่าคุณผู้หญิงหยิบอันนี้ครับไม่ใช่อันนู้น
สุดยอดเลย
เป็นไงล่ะเพราะผมมาเตรียมพี่เขาไว้แล้วว่าฝากดูให้หน่อย
เตรียมได้ไงอ่ะเตรียมตอนไหนอ่ะ
ก็ผมอยู่ในร้านกับคุณ
เฮ้ยไม่เห็นเลย
ใช่ คุณนี่มันไม่ไหวเลยอะ
เขาเพิ่งเห็นแกตอนที่เดินตรงข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกไหน
ข้างนอกมันร้อนๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วฉันก็เลยสังเกต
เห็นบ่อยใช่ไหม
ใช
เหมือนโรค่จิตใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคุณหยิบอันนี้
ไม่
อันนี้คุณก็หยิบใช่ไหม
อืม
ฮะ
ผมไม่ได้หยิบอันนี้
คุณหยิบอันไหนอะ
ผมหยิบตัวที่มันเป็นเชอรี่อ่ะ
อ้าวผมจำไม่ได้ผมมองไกลๆมันเป็นสีแดงๆเหมือนกันไม่เป็นไรใช้ได้
แต่พี่ให้ใส่เหรอ
ใส่นี่ก็แล้วแต่คุณอะคุณแต่งเซ็กซี่ได้แล้ว
ครั้งหลังไม่ต้องปลอมตัวก็ได้เพราะว่าไงผมก็รู้อยู่ดีว่าพี่คือใคร
ใช่ผมว่า ผมว่างั้นแล้วคราวหลังผมจะไม่ปลอมตัวแล้ว
ถ้าเดินกับรองเท้าทัดคือชัดมากทุกคนแล้วยิ่งเสื้อเป็นเสื้อทีมงานอีก
ถ้า ถ้าเดิมผมมันทำไม
ถ้าเดินมันมันเป็นเอกลักษณ์ทัดอ่ะมันจะเดินแบบว่าหลังค่อมๆนิดนึงอ่ะทุกคน
อันนี้บูลลี่โอ
แล้วแบบหนวดเขาเยอะมากมันดูมีพิรุธอะพี่
ดู เหนื่อยก็เหนื่อย หูก็แดงอ่ะ
โอ้แดงเจ็บเลย ขอบคุณนะครับ ชอบมากเลยแต่ครั้งหน้าไปซื้อด้วยกันดีกว่าจะได้ซื้อตัวที่ชอบอันนี้มันแค่หยิบหยิบยังไม่ได้ชอบเลยเนี่ยแค่หยิบหยิบเอง
อ่าจ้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 า ไม่เป็นไร คุณต้องหัดใช้เงินบ้าง เอาแต่เก็บแล้วคุณจะหาเงินทำไม มันจะไม่มี passion ในการหาเงิน
ไม่ อยากเกษียณไง
ก็เกษียณได้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็เกษียณได้แล้วอะ
ใช่แต่ว่าอยากเก็บเงินไว้ตอนเกษียณกลัวแบบว่าตอนเกษียณแล้ว
คุณจะรอแก่ก่อนค่อยใช้หรอ คุณมีความสุขตอนได้ถ่ายรูปใช้กับพวกนี้ตอนแก่หรือตอนสาว คุณต้องคิดนี้ด้วย เก็บเงินไม่ใช่เรื่องผิดมันดี แต่ว่าถ้าคุณไม่ใช้เลย คุณจะไม่มี passion ในการหาเงิน คุณจะหาทำไม คุณจะรู้สึกลึกๆว่าคุณจะไม่ขยันแล้ว ลองดู คุณอาจจะขยันกว่าเดิม
ก็ใช้อยู่ก็ไม่ได้ไม่ใช้เลย
เอาไปปิดคลิป เหนื่อยแล้ววันนี้
เฮ้ยเสียงเปลี่ยน ขอบคุณนะครับ
อืม
อืมคิดถ้าคิดว่าจะปลอมตัวเนียนเปล่าหรอกเขาว่าแล้วมันโทรหาเขาถี่มากเลยทุกคนมีพิรุธเป็นทุกคนว่ารู้ป่ะล่ะว่าเป็นอาชีพอะ ไม่เนียนอะจริงๆเห็นปุ๊บก็ขำเลย
ขำได้ไง
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ได้ของเต็มเลยงงมากมีคนปลอมตัวมาเซอร์ไพรส์ดีใจมากเลยของแต่ละอันก็ชอบมากๆเลยก็มีอันที่ไม่ชอบด้วยแค่หยิบเองอะแค่หยิบฉันก็ซื้อแล้วเหรอ โอเคค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe อาจุมาด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์รัวๆเลยนะว่าอยากให้โอป้าดาชี่ทำอีก ทำอีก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 
อืมจะไม่ทำแล้ว
วันนี้ไปละค่ะทุกคนบ๊ายบาย
แล้วจะกลับบ้านยังไง
เอาบี้มาไงอะ
อ่านั่งวินมอไซค์
อ้าว เขานั่งแท็กซี่มา
ไป ซื้อรถใหม่ ใหม่ Oppa and Ajumma มีบอล
ขนมชีสบอลกรุบกรอบสุดฟิน ที่จะทำให้การดูหนัง ดูดาว กินแกงฮังเล ฟินถึงนอกโลก
ด้วยรสชาติใหม่ครั้งแรกของโลก ทรัฟเฟิลชีส ชีสเจ้มจน หอมทรัฟเฟิลกรอบมันทุกที่ทุกเวลา
Tomato มะเขือเทศเปรี้ยวหวานลงตัว เคี้ยวเพลินได้ทุกคน อร่อยยันนอกโลก
เป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
รีบซื้อก่อนหมดนะ